โอ้ขอให้สุขตลอดปีและโชคดีตลอดไปนะครับโอ้ ปีกล้วยเป็นกำลังออกลูกเล็กๆนะครับ ขอให้สุขตลอดปีและโชคดีตลอดไปเด้อท่านใดเห็นคลิปนี้ อ่านี่ ต้นปาล์มหมาก หมากแดง สวยงามครับ อ้อยกำลังถอดยอดงาม ในชุดใหม่ ปลูกไว้ได้สวยงาม อ้อยแพร่พันธุ์ขยายแถวแนวนี้นะครับ โอ้ลืมปิดเจ้าเทาๆ ถอยมาไว้ เสียงเขาเงียบเลยนะครับ อ้อนึกว่าปิดไปแล้ว เข้ามาใกล้ๆได้ยินเสียง จึงได้รู้ว่า ยังไม่ได้ปิดครับ อ่าปิดปิดปิด ปิดก่อนนะครับ โอ้ไม่มีเพลงเด้อป้าคุณลุงเอ้ย ป้าคุณลุงเอ้ยยังไม่มีเพลงนะ เป็นระบบซีดีรอม ยังต้องหาแผ่นซีดีมาก่อน เดี๋ยวเลือกเอาเพลงเพราะๆมาให้ฟังเด้อคุณลุงคุณป้าเจ้าปีชาก็ได้ที่ให้โชค เออ เพิ่นให้เลขรถเต็งๆเลยนี่ดูสิครับ ซื้อยังไงก็ถูก ถ้าคนคอหวยจริงๆนะครับ เลขรถ ที่เอามาจอดไว้ร่ม ไม้ชายคา ต้น สักทองนี่นะครับ ซื้อยังไงก็ถูก เออเราเนี่ยเอาไปไม่ครบ แต่เซ็นได้ครับรูดกระจกก่อน โอเคครับปิดก่อนเด้อ โอเค เราเอาไม่เป็นเอง ไม่โทษละ ไม่โทษเจ้าช้าละ ลุงคุณป้าเพิ่นก็จักจะให้ แต่เราดันเอาไม่เป็นเอง ต้องโทษตัวเองนั่นแหละ ไม่รู้จักเซ็นให้ครบ ให้จบให้สมบูรณ์ ก็เลยอดเนาะ วันหน้าก็แล้วกันเด้อคุณลุงคุณป้า ที่เพิ่นอยากให้ลูกให้หลาน ได้ ถ้าเพิ่นพูดได้เพิ่นว่าเลขรถมึงนั่นเหรอ เออ เลขรถเองนั่นเหรอ เอาอย่างไก่เนาะถ้าเพิ่นอูได้ หัวที่หนึ่งเต็มๆเลย แต่ไม่ได้ซื้อใต้ดิน เลยอดไปครับ วันหน้าก็แล้วกันเด้อ คุณลุงคุณป้าก็ได้ รู้รู้ รู้ว่าท่านจะให้ แต่เราเอาไม่เป็น วันหน้าวันหน้าสาธุสาธุ นี่กันเด้อ บ้านก่อน กินกาแฟกาแฟก่อน เดี๋ยวค่อย เอาอุปกรณ์มาเพียบปัด ตัดแต่งสวน ให้ดูดี อันนี้จะตัดกิ่ง ฝั่ง ข้างฝั่งท่านชาวฝรั่งออก ต้องขอบอกเพิ่นก่อน แจ้งเพิ่น ในฐานะ สวนใกล้กัน ว่า I can to cut the tree. Yes, okay ขอเพิ่นละ ว่าโอเคโอเค no problem ว่า no problem ตัดได้ตัดได้เพิ่นว่า no problem no problem เพิ่นว่า ประมาณว่าตัดได้ไม่มีปัญหา โอเคครับ